กราบสวัสดีครับ บรรยากาศในการเลี้ยงผีหลวงครับผม ผีหลวงคืออะไร ผีหลวงคือผีประจำตระกูลของผมเองครับผม ปีมาจ่วยนี่ก็บ่ใช่ไผที่ไหนครับ เป็นพี่เป็นน้องกันหมดครับผม เป็นญาติกันหมดครับ ในการเลี้ยงผีหลวงเขาก็จะเอาไปบอกเปิ้นก่อนครับ ไปบอกไปกล่าว แล้วเอาลงมาเนี่ยเป็นกับข้าวเป็นลาบจิ้นลาบแกงอ่อมครับ วันนี้จะนำเสนอเมนูลาบคั่วหมี่ครับผม เพราะว่าเวลามีนักมีหลายครับ <laughs> กูเตียวผมจะย่าช่วงสงกรานต์ครับ แต่นี่เลยยะก่อนครับผม ช่วงสงกรานต์กว่าจะกั้งครับ มีตึงจิ้นลาบมีตึงหัวหมูครับผม มือลาบมือโบ๊ะมือซอยคั่วหมี่ป้าท่อสุดยอดครับ บรรยากาศม่วนแล้วก็อบอุ่นขนาดนะครับผม อ่า นี่เริ่มมีแล้วครับผม เริ่มทอดไส้ทอดหนังก่อนครับ จะมีแม่วันนะครับเนาะเป็นมือมีมือสมังเลยก็ว่าได้ <laughs> พักกับบ้านอุ้ยหมียังหลายครับ อันนี้แกงอ่อมครับผม เอาหัวมากกมาต้มครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจีนย่างครับผม เอาหน้ากากเอาจีนมาย่างเห็นครับ อันนี้ก็คือคว้าที่เขาจะทอดจะมีนะครับ เป็นไส้เป็นตับครับผมก็มีกำยางกำยางครับ เรียบร้อยครับผมได้เวลาปรุงแล้วครับ แต่ในการเลี้ยงผีนะครับผม ปรุงแล้วห้ามจิ้มเด็ดขาดนะครับ เอาเรามากินแนวแถวในผามนี่ก็บ่ได้นะครับ รอเอาเลี้ยงเปิ้นแล้วโมดก่อนถึงจะกินได้ครับ ป้าทอดน้ำพริกลาบทำเองครับผมสุดยอด ได้แม่หมอนมาเป็นมือโซะลาบครับวันนี้ป้าท่ออย่างคือครับ เอามีทองลงไป <laughs> ใจสูตรเดียวกับลาบไก่เลยครับ แต่เป็นลาบหมูครับผม พอละอย่างเหมาะครับ เต็มอกเต็มใจละ ผีหลวงเจ้าเมืองน้อยเมืองหลวงสอบคอปอใจแน่ครับงานนี่ ปรุงปรุงไปก่อนครับ แต่เฮายังจิ้มบ่ได้แต่นอ <laughs> ถ้าจิ้มแล้วจะได้เริ่มเอามาเลี้ยงให้ไหมนะครับ เรียบร้อยครับผม ลาบคั่วหมี่ครับ โอ้ยสุดยอดแต่เต็มสามดอกเหมาะขนาดครับ คนว่าผีหรือว่าเขาจ้ำก็คืออุ้ยนุ้งนี่เองครับผม นี่ครับ อ่า มีพักมีหยังเรียบร้อย ไปบอกไปกล่าวเปิ้นก่อนครับ อ่า
พร้อมมาละมวนรถหมดแล้ว อันจุกกูหาดากินนี่นะก้าบอกไปไหนก้าจุกกูหาดากินนี่ก็ขอให้ไม่ดีเหงาเหลือตอกออกเหลือวะ
ถ้าได้กินก็ฮึเออ แล้วก็ออกว่า ยัง
เออก็จุกกูหาดากินก็ให้จุกตอกปอตัวจุกกูหาดากินให้ยาวนัก สาธุหาจุกกูหาดากินนี่แล้วก็ขอให้ไม่ดีเหงานักเนาะ
เดียว
เออ เออนี่ไอ้จุกกูหา